ขอคอยไปรดน้ำดำหัว
ครับวันนี้เราจะมาทดสอบ
ราคาสวยด้วยเอาไปฝาก
การตรวจเช็ค
อ่าถูกต้องอย่างที่บอกนะ
ไดโอดไฟสูงของไมโครเวฟในกรณีที่เราไม่มีมัลติมิเตอร์เข็มนะฮะ โดยใช้แหล่งจ่ายไฟภายนอกนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์หรือถ่าน เก้า โวลต์ก็ได้นะครับ เก้าถึงสิบสอง โวลต์นะครับ เพื่อมาใช้ในการต่อ หลักการทำงานก็คือเรามีแหล่งจ่ายไฟ ดี ซี อะแดปเตอร์ในกรณีนี้ผมใช้ สิบสอง โวลต์นะครับขั้วบวกของอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้นะฮะสีเหลืองนี้ครับ ผมมาต่อเข้ากับ ขั้ว แอโนด ขั้วแอโนดของ ไดโอดไฟสูงแอโนดก็คือส่วนที่ไม่มีขีดนะครับนี่คือจะไม่มีขีดนะครับ อันนี้แคโทดจะมีขีดนะครับ เราเอาไฟบวกของแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์มาต่อเข้ากับขั้วแอโนดนะครับ แล้วขั้วแคโทดที่มี สัญลักษณ์ขีดแบบนี้ของไดโอด เราไปต่อเข้ากับขั้ว แอโนดของหลอด LED ขั้วแอโนดของหลอด LED ก็คือสังเกตให้ดีมันจะมีเล็กกับใหญ่อยู่ในหลอดนะฮะ ในส่วนที่มี ชิ้นส่วนโลหะเล็กๆ เราจะเรียกว่าแอโนดนะครับ เราต่อเข้าไปนะครับ โดยใช้จากขั้ว แคโทดที่มี แถบนะครับ ต่อเข้าไปกับขั้ว แอโนดของหลอด LED ขั้วเล็ก หลังจากนั้น อีกข้างหนึ่งของหลอด LED คือ ฝั่งแคโทดของหลอด LED เรามาต่อเข้ากับไฟลบ ของแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ สังเกตดูฮะ ไฟ อี ดี LED ติดนะครับ แสดงว่า ไดโอดไฟสูงตัวนี้ ไม่เสียครับใช้งานได้นะครับ อันนี้ผมถอดแหล่งจ่ายไฟออกนะครับ เสียบเข้าไปใหม่นะครับหลอดใจหลอด LED ติดนะครับ ก็สรุปว่าแบบนี้ เป็นการ ทดสอบอ การใช้งานของ ไดโอดไฟสูง ของไมโครเวฟดีหรือเสียในกรณีที่เราไม่มีมัลติมิเตอร์เข็มในการวัดนะครับ